ผมตามฟังพี่ๆทีมหัวแถวจนตอนนี้ได้ทำงานธุรกิจการจัดส่งพลังงานแล้วครับ ผมขี่มอไซค์ส่งแก๊ส การลงทุนมีความเสี่ยงถ้าซื้อหมวกโม่งดำกับปืนแล้วไปร้านทองนับว่าลงทุนในทองไหมครับ
จะหาแต่เรื่อง
สุดยอดเลยค่ะ ที่ฟังมาไม่มีสาระอี้ยะอะไรเลยค่ะ ใครอยากกลับตอนนี้ยังทันนะคะ พี่ดิวครับ ผมควรลงทุนเลี้ยงปลาพวงชมพู หรือลงกับหมอนวดขาวอมชมพูแบบไหนดีกว่ากันครับ
ผมผมเอาเลี้ยงชมพู
อะไรชมพูฮะ
อมชมพู
อ่า
พี่พี่ครับ ขอถามหน่อยว่าทั้งงานมีแต่คนมีสาระแต่เอา ลุงเอกับอนันต์เป็ดมาเป็นภาระสังคมทำไม
โอ้โหอยากให้รู้ว่าอยู่ในงานนี้นะที่ส่งมาเนี่ย
คือคือผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงยอมโอนเงิน
ใช่
เพราะมันคือการลงทุนหาความสุข
นี่
เฮ้ย
คมคมอีกแล้วโอ้ย
ลุงเอครับสมมุติว่าฝนตกหนักลุงสามารถกางหนังไข่ครอบหัวกันฝนตกได้ไหมครับ ช่วยสอนผมที
อันนี้ advance นะฮะอันนี้เอามาครอบหัวกันฝนละอันนี้น้องเขาแนะนำ
แล้วขอถามหน่อย อันนี้
ครับผม
อยากรู้เพราะไม่เคยทำไงพอกางหนังไข่เสร็จแล้วอ่ะพอปล่อยอ่ะ
ครับ อ่า
มันมันยืดมันกลับไปไปทรงเดิมไหมหรือว่ามัน
อ่ามันมัน
ยาน
ครับมันมันเหมือนยิมนาสติกอะฮะพี่มันทำได้ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆยืดค่อยๆยืดทีละวันเรามีคอร์สสอนนะฮะสนใจติดต่อได้
คอร์สสอน
มีคอร์สสอน
ครับมีคอร์ส
ตอนนี้แป๊บนึงนะฮะตอนนี้พี่ท็อปดูอยู่หรือเปล่าครับคือพี่ท็อปคงคิดในใจว่าตอนนี้งานกูมานั่งเรื่องถกเรื่องหนังไข่ได้ไงวะเนี่ย
คมสันสุดหล่อคนสุดเท่พอซีเคจิตใจนั้นแจ่มใส มาพี่ดิวกล้าแกร่งดูมั่นใจจำเอาไว้อีกสามตัวออกไปเอ่ย
เออมาเป็นกร
ใครเป็นคนส่งข้อความนี้มา เดี๋ยวผมอยากจะบริจาคให้เขาหน่อย
อุ้ยผมเองครับผมกดอยู่
ผมเพิ่งกำลังทำสตาร์ทอัพ ถ้าผมใส่เกียร์บิดคันเร่งแล้วผมจะเป็นยูนิคอร์นเลยไหมครับ
ไหมครับพี่
สตาร์ทสตาร์ทแล้ว
อ่าให้พี่อธิบาย
อ่าแค่สตาร์ทอัพถ้าใส่เกียร์ไปด้วยเนี่ย
เขาอะกำลังพูดว่าสตาร์ทอัพ
อ่า
ไม่ใช่สตาร์ทอัพใช่ไหม
ไม่เขาบอกแค่สตาร์ทอ่ะก็เป็นยูนิคอร์นแล้วเขาเปรียบเลยเป็นการขับรถครับพี่แค่สตาร์ทเนี่ยก็ไปยูนิคอร์นแล้วถ้าเขาเล่นใส่เกียร์เขาเขาจะไม่ไปแบบตัวอะไรไปเลยเหรอแบบเป็นแสนล้านเลยเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ตอบยากครับ แต่ว่าผมคิดว่าเป็นยูนิคอร์นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าได้ออกเดินทางก็ดีแล้วครับ
อ่า
โอมอีกละ
ผมตามฟังพี่ๆทีมหัวแถวจนตอนนี้ได้ทำงานธุรกิจการจัดส่งพลังงานแล้วครับ ผมขี่มอไซค์ส่งแก๊ส
โอ้ทำหัวแถวหลุดทุกคนเลยอ่ะ
สวัสดีครับ พี่คมสันช่วยแนะนำการเป็นยูนิคอร์นด้วยการเพาะพันธุ์มังกรไฟหลังบ้านทีครับ
อะไร
ด้วยการอะไรนะเพาะพันธุ์
เพราะพันธุ์มังกรมังกรไฟ dragon ครับ
ตึ๊บอีกแล้ว
แป๊บนึงครับ ตะคริวตะคริวขึ้นครับแป๊บนึงครับ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตะคริว
เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตะคริวไอ้เหี้ยตรงนี้
ชุดมันแล่นชุดมันแล่นชุด
อ่ะเดี๋ยวให้ระหว่างนี้พี่คมสันมีคำถามไหมครับพี่
ไม่ตะคริว
ตะคริวตะคริวจริง
ตะคริวกินโทษ
เอาโอเคครับพี่ต่อเลย
พี่ดิวครับผมอยากถามเรื่องการลงทุนครับที่ออกรถบ่อยเพราะเซลล์สวยใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้จริงไหมครับ
อ๋อตรงๆจากใจพี่ลึกๆเลย
มันมีส่วน
อ่าก็ยอมรับ
มีส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ไม่เยอะนะครับ
เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับ
ถามครับลงทุนอะไรดีระหว่าง Bitkub หรือบิดมอไซค์วิ่งราวซับดีครับแงนแงน
เข้าใจ
อันไหนน่าลงทุนกว่ากันครับ
บิดมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยมันได้เดินทาง
เดี๋ยวนะพี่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 เคฟังละเอียดหรือเปล่า
เมื่อกี้คุณไม่ได้ตั้งใจฟังเขาบอกว่า Bitkub กับบิดมอเตอร์ไซค์แล้วชิงทรัพย์
ไปปล้นนะ
เออพี่ซีเคบอกอ๋อบิดมอเตอร์ไซค์ได้เดินทางนะครับ
ลงทุนกับทุกอย่างแต่ว่าอย่าทำผิดกฎหมายดิ
อ่าอย่าอย่าทำผิดกฎหมายไม่ดี
การลงทุนมีความเสี่ยงถ้าซื้อหมวกโม่งดำกับปืนแล้วไปร้านทองนับว่าลงทุนในทองไหมครับ
จะหาแต่เรื่องล่างด้วยเปล่า
คุณดิวซีเคครับผมจะลงทุนกับ Bitkub แต่ไม่มีเงินเลยบิดไข่ตัวเองไปลงทุนจะได้กำไรไหมครับ
แนะนำเลยเรียนรู้จากลุงเอลุงเอเนี่ยบิดไข่นอนอย่างเดียวก็มีคนบริจาคเป็นร้อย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 ไอ้เจอเขาก่อนแม่งสองเดือนนะวันนี้ยังมีแค่สองร้อยชูเองเหรอ
ผมมัวแต่เลี้ยงหมูอยู่ครับ
ถึงเวลาของพี่คมสันแล้วครับอยากจะถามอะไรพวกเรา
ผมอยากรู้ว่าพวกคุณเริ่มต้นชีวิตแบบนี้ได้ยังไง
เราก็เขาเรียกว่าสังคมมันพาไปครับพี่
มันหล่อหลอมมันหล่อหลอม
มันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นกันอย่างนี้ก็ดูดิพี่เนี่ยเจ้าของร้านคอมมาพี่พอมารู้จักพวกเราพี่ซีเคดูไว้ต่อไปอาจจะเป็นจุดของพี่ก็ได้ตรงนี้
พวกพี่นั่งอยู่ตรงนี้
นี่แหละแรกๆเขาก็เป็นอย่างพี่มารู้จักผมนี่แหละแล้วดูทุกวันนี้เขาสิ
ผมอะโทรหาพี่เปาเพราะว่าผมบอกว่าพี่เปาเนี่ยพี่เปาอยู่หัวแถวใช่ไหมเพราะตอนแรกกำลังคิดว่าเฮ้ยพี่เปาต้องอยู่ทีมหัวแถวแน่เลยพี่เปาบอกว่าไม่กูอยู่ทีมหัวกรวย
มันหล่อหลอมสังคมมันหล่อหลอมครับ
ผมอยากสงสัยว่าตั้งแต่พี่เปามาอยู่ในสังคมนี้แล้วคอมยังขายดีอยู่ใช่ไหมครับ
ยังขายได้ขายได้แต่เป้าตกลงนิดนึงครับแต่สนุกกับชีวิตมากกว่าผมว่า
อ่า
ใช่พี่คมสันรู้ไหมว่าพี่เปาเป็นคนที่พูดคำคมโหดมาก
จัดไป
ศักยภาพหน่อยสิ
หน่อยพี่
แนวไหนก็ได้เอาที่พี่คมสันเข้าใจอ่ะ
ที่ชอบกินอะหวานเย็นแต่ที่อยากเป็นอะหวานใจ ประมาณนี้พออายเขาเหี้ย
เรียนรู้เยอะ
ๆผมอ่ะจะต้องสารภาพนิดนึงตั้งแต่วันที่คุณ ซี เค เขาไปออกรายการพวกพี่เขาก็ตื่นเต้นมากเลยนะเขาก็โทรหาผมแบบโอ้พี่ดิว engagement แม่งดีมากพี่ดิวต้องไปติดตามช่องลุงเอผมผมต้องเรียนที่อย่างนี้นะผมดูแม่งไม่รู้เรื่อง ผมดูอะไรผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
มุกเอาไปรุ่นไง
เออแต่แต่ก็ก็สนุกนะสนุกสนุกเลย
แต่พี่ซีเคเขาชอบผมแต่งไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงให้คนบริจาคเงินให้พี่ได้โดยที่พี่นั่งเกาไข่อ่ะ
เขาไม่มีทุนเลยนะพี่ดิวยังต้องมีทุน active income เขาอยู่เฉยๆเกาไข่บิดไข่เนี่ยเขาได้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแค่เวทีนี้เขาได้เป็นพันแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้ยังมีอีกนี่ปิดไว้เฉยๆ
จริงๆยังมีอีกครับแต่เราปิดไว้อยู่
ต่อเลย
สุดยอดเลยค่ะที่ฟังมาไม่มีสาระอี้อะไรเลยค่ะใครอยากกลับตอนนี้ยังทันนะคะ มาพักสมองกันค่ะปะปะโปอิโตอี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 โปอิโตอีปะปะโปอี ลุงเอกับพี่เปาพี่เป็ดลุกขึ้นช่วยรำแตงโมให้ทีมหัวแถวดูเป็นบุญตาหน่อยครับ
กูลืมกูไม่รู้กูลืม
เอามีจริงไหมเนี่ยอันนี้มีจริงไหม
พอดีน้องน่าจะบอกว่าพี่ใกล้เกษียณแล้วก็หัดรำไทเก๊กกันไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
รำแตงโมครับ
ใช่รำแตงโมแบบไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้พี่พี่พี่ช่วยรำให้หน่อยรำตามผมเดี๋ยวผมจะสอน
รำด้วยกันดีกว่าครับเดี๋ยวรำด้วยกัน
รำด้วยกันรำให้ผมดู
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอก
รำพร้อมกันเลย
พี่พี่รำแตงโมอย่าให้ผมสอนหัวแถวระดับประเทศมานั่งรำแตงโม อ่ะถามสี่แตงโมหนึ่งใบ ทำตามผมพี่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 คมสันครับอ่ะแตงโมหนึ่งใบ ผ่าเป็นครึ่งซีก ซีกหนึ่งไปทางซ้ายซีกหนึ่งไปทางขวา หยิบแตงโมขึ้นมา แล้วก็เด้ามันเลยกึบ หยิบหยิบอ้าวพี่นี่นี่นี่
เออเนี่ยพี่ดิวเขาชอบนะ
ประมาณนี้ครับก็นั่นแหละอ่ะพอแล้วโดเนทพอละ